ครับ
ค่ะ หุ้นก็ตีกลับขึ้นมาเลยนะคะคุณประกิตตอนนี้ค่ะ
ครับ
จะเป็นยังไงต่อคะ
ครับ ก็ถือว่าแจ่มมากเลยนะครับเป็นอย่างที่อยากให้เป็นนะครับ
ค่ะ
มีการไล่ขึ้นมาแล้วนะครับก็ตลาดเริ่มฉลาดมากขึ้นนะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็คงขึ้นต่อนะครับแต่ว่าคงไม่ได้บวกอะไรเยอะมากนะครับก็คงประเมินแนวต้านไว้ที่สักประมาณ
ค่ะ
1,512 จุดนะครับส่วนจะอ่อนตัวลงมาไหมผมคิดว่าคงต่ำกว่า 1,500 จุดยากละ
ค่ะ
นะครับก็คงกำหนดกรอบวันพรุ่งนี้เนี่ย 1,500 ถึง 1,512 นะครับ
อืม
ภาพโดยรวมแล้วเนี่ยคุณทรัมป์ชนะการเลือกตั้งนะครับก็ค่อนข้างช็อกเพราะว่ารีพับลิกันก็กวาดในส่วนของสภาล่างแล้วก็สภาบนได้ด้วย
ชนะทั้งสองสภา
นะครับ ใช่แต่ว่าตลาดเราเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันเป็นแค่ panic ระยะสั้นซึ่งก็เป็นอย่างที่เราคุยกันมาตลอดว่า
ค่ะ
panic ระยะสั้นเนี่ยโซน1450 1480ถ้ามาแถวนี้มันก็คือต้องเอาแต่ปรากฏว่าวันนี้อาจจะยังไม่ถึง1480ดีก็ดีดกลับขึ้นมาเลยก็ถือว่าเป็นสายที่ดีสะท้อนถึงแรงซื้อในประเทศที่มันยังแข็งแกร่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดือนหน้าเราก็มีเรื่อง LTF ที่จะเข้ามาที่คาดหวังปลายปีด้วยทั้งหมดเนี่ยอาจจะช่วยประคองตลาดได้แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับคงไม่ได้เห็นการขึ้นเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงรายงานงบแบบถี่ๆละก็คงมีเรื่องของ Sell on Fact กดดันลงมาบ้าง
ค่ะ
รวมไปถึง valuation ที่มันตึงตัวมันก็ทำให้ตลาดขึ้นยากนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะทีนี้ตามหุ้นที่ได้แนะนำไว้แล้วคะ
ก็ ค่อนข้างดีวันนี้ TFG ที่เราคุยกันมาก็วิ่งขึ้นไปถึง 4.94 บาทนะครับตอนนี้อ่อนตัวลงมาหน่อยนะครับก็ใครมีอยากจะ
ค่ะ
take profit อะไรก็ได้ตามสบายนะครับก็ผลประกอบการออกมาแล้วนะครับไม่ได้มากอย่างที่คาดหวังแต่ตลาดก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะครับแล้วก็มีการไล่ซื้อขึ้นมาในช่วงบ่ายนะครับ
เขาบอกว่ามีการลงทุนเพิ่มด้วยเนาะพี่เห็นในข่าวแจ้งออกมา
ใช่ใช่ตรงนั้นก็เลยอาจจะเป็นประเด็นบวกที่ดึงให้ราคาขึ้นมาไม่ได้ปรับลดลงนะครับ
ค่ะ TFG ค่ะ
ส่วนหุ้นอื่นๆที่แนะนำไปอย่างเช่นตัว ACAP ตัว CHG ตัว Bangkok Airways พวกนี้เนี่ยผมคิดว่ายังถือต่อได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรตัว LIT ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ถือต่อได้นะคะ
ครับครับ
ตัวที่แนะนำนี่ก็เป็นตัวกลางกับตัวเล็กนะคะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค ถือต่อแล้วหมดหรือยังคะของคุณประกิตนะคะ
ก็ลุ้น CHG กันพี่
ฮะ
เพราะว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยออกมาผิดหวัง
ตัวไหน อ๋อโรงพยาบาล จุฬารัตน์
ประมาณ110กว่าล้านเท่านั้นเอง116นะครับจากที่คาดไว้ว่าจะ160แต่ว่าไตรมาสนี้เนี่ยไอ้160เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเห็นละ
ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่า CHG พอประกาศเสร็จเนี่ยก็น่าจะวิ่งหุ้นก็น่าจะวิ่งขึ้นได้อีกนะครับก็สามารถเก็งได้กับ CHG นะครับ
น่าจะวิ่งยังไงอะตัวเนี้ย
ก็ CHG แฟร์เราอยู่ประมาณ 3.40 บาท นะครับตอนนี้มัน 2.84 บาท ผมคิดว่าอย่างน้อยๆต้องไปปิดแก็ปที่ 2.96 บาทอ่ะแล้วก็ไฮโซหน่อยก็ประมาณ 3 บาท 8 ตังค์นะครับ
ไปที่ 2.96 บาทกับเท่าไหร่นะ
ใช่แล้วก็ 3 บาท 8 ตังค์
กับ 3 บาท
ครับ
8 ตังค์ค่ะคุณผู้ชมอ่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็วอลุ่มมาเรื่อยๆนะคะคุณประกิตค่ะ
ครับครับ
ทีนี้หุ้นตัวใหญ่ที่คุณประกิตพูดกับพี่เมื่อเช้านะคะก็คือตัวทางด้าน True True ก็ตันๆตรงนี้หรือเปล่าคะถ้าจะดันกันต่อหมื่นล้านหรือยัง
เมื่อเช้าเราคุยกันว่า
อู
มัน้ผ่าน7.70 บาทยากถูกไหมครับพี่
อู้
อ่อนๆลงมาเนี่ยเราก็ต้องเก็บเพื่อรอเล่นรอบคือวันนี้มันไม่ผ่าน7.70 บาทอยู่แล้วแหละแต่ถามว่า
เก็บตรงไหน
ถูกจุดขึ้นมาหรือยังเนี่ยแถวนี้7.50 บาท 7.55 บาทได้เลยครับพี่ขอว่ามันสามารถซื้อสะสมเพื่อรอเล่นรอบได้
รอบมันของมันตรงไหนคะ
นะครับ
True ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันจะพักตัวไปอีกสักประมาณวันสองวันนะครับก็กรอบมันก็น่าจะอยู่ประมาณสักแถว7.25 บาท ถึง7.50 บาทเนี่ยแหละในการพักตัวแต่สุดท้ายแล้วเมื่อสามารถก้าวข้ามผ่านเส้น200วันได้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าก็คงไปได้ประมาณ8.50 บาทน่าจะคาดหวังได้นะครับ
ก็ไปที่8บาทเท่าไหร่นะ
50
อ๋อ เส้น 200 วัน8 บาท 50โอเคได้ค่ะคุณปิงเดี๋ยวพี่ดูรอบของเขาเนาะ
คาดหวังได้ผมว่าคาดหวังได้ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของซีรีส์แซดล่ะค่ะ
ยังขอรอดูอาการก่อน นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ปิดลองไปเมื่อวาน
อืม
ช่วงเช้าวันนี้ก็ไปเปิด short สั้น เปิด <laughs> short 933ปิด
อืม
short 930นะครับยังไม่ได้อะไรมากมายอยากจะลองไหมจริงๆเราก็อยากจะลองแต่ว่าขอรอดูอาการพรุ่งนี้ก่อนเพราะว่ามันต้องพักตัวก่อนแล้วค่อยขึ้นใหม่นะครับ
ค่ะค่ะ อืม อืมเพื่อขึ้นใหม่เนาะส่วนซีรีส์แซใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ได้ขอบคุณมากนะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นข้อมูลของคุณประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะก็เกาะติดสถานการณ์ในเรื่องราวของ index นะฮะว่าตัวเซ็ตเองแนว